โอ้โห ดื้อจริงๆเลย ดื้อจริงๆเลย
วิ่งวิ่งวิ่ง
อยู่เฉยๆไม่เป็นจริงๆเลย
เอาเอาเมา
อ้าวเวียนหัวแล้วทีนี้อ้าวเป็นไงทีเนี้ย
เมา เมา เออบอกแล้วอย่าวิ่งเมาไง
เอ อเวียนหัวแล้วทีนี้อ้าวหยุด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 
เอาวิ่งเอาเดิน เอาเดินเอาวนเอาเลยวนวน
อ้าวหยุดหยุดหยุดเดี๋ยวมันล้ม
เอาวน วนสามรอบ
เอา บ่ฟังอีก เอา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 
เอาวิ่งเลย
เอาจื้อบ่บัดนี้
เอาเอา
<laughs> เชะ มันจะล้มลูกพอพอพอ
พอแล้ว พอแล้วพอพอ พอแล้ว
พอลูกพอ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 
ในร่างกาย
แห้งม้วนมันอีกบัดนี้
คือเอาเอา พอแล้วมันเหนื่อย พอ พอ
พอลูกพอมันจะเวียนหัว
พอ
หยุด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 พอละพอละ